แล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพาเหรดนกเพนกวินหน่อยค่ะ สำหรับนกเพนกวินนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะเขาเป็นสายพันธุ์ฮัมโบนั่นเองนะคะจะมีลำตัวขนาดเล็กค่ะอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ประเทศเปรูและชิลีนั่นเองนะคะพวกเขานะคะจะจัดอยู่ในวงตระกูลของสัตว์ปีกนะคะแต่ว่าเป็นสัตว์ปีกที่ไม่สามารถบินได้นะคะแต่พวกเขานะคะจะว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วและว่องไวมากๆเลยทีเดียวนะคะจำนวนนกเพนกวินนะคะที่อยู่ที่สวนสัตว์สงขลาของเรานะคะมีทั้งหมดค่ะสิบสามตัวสิบสามชีวิตด้วยกันนะคะแต่ว่าออกมาไม่ครบทั้งหมดนะคะเนื่องจากบางส่วนที่ขาดหายไปตอนนี้เขากำลังวางไข่แล้วก็ดูแลลูกน้อยของเขาอยู่ด้านในคอกกักส่วนแสดงนั่นเองค่ะซึ่งด้านในนะคะเราจะติดแอร์กับพวกเขานะคะในอุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะนกเพนกวินนะคะเขาจะวางไข่ได้ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ฟองค่ะฟักออกเป็นตัวภายในเวลา สี่สิบห้า วันนั่นเองนะคะอาหารนะคะที่นกเพนกวินกินนะคะนั่นก็คือปลาและก็สัตว์ทะเลขนาดเล็กนั่นเองค่ะและต่อจากนี้นะคะมีเด็กๆคนไหนนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะลงไปร่วมกันนะคะป้อนอาหารป้อนปลาให้กับนกเพนกวินสามารถลงไปรับปลาที่เจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะที่ขอบสระทางด้านขวามือด้านล่างเลยค่ะ ลงไปได้เลยนะคะตอนนี้ลงไปก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้รับปลาก่อนนะจ๊ะลงไปหลังนะคะอดค่ะเพราะว่าปลาหมดนะจ๊ะ อ่ะคนแรกอย่าเพิ่งป้อนค่ะคุณพี่อย่าเพิ่งป้อนเดินเข้ามาด้านในก่อนใจร่มๆนิดนึงนะคะ อ่ะเดินเข้ามาค่ะเด็กๆคะรับปลาแล้วเดินมาก่อนอย่าเพิ่งป้อนนะลูกนะมายืนรอก่อนค่ะ รับปลาแล้วเดินเข้ามาค่ะเดินเข้ามา เดินเข้ามาเลยค่ะ ถือปลาไว้แน่นๆก่อนอย่าเพิ่งป้อน และตอนนี้คนที่มีปลาอยู่ในมือให้จับที่ปลายหางของปลาทูนะคะแล้วก็หย่อนต่ำๆป้อนเข้าปากนกเพนกวินได้เลยค่ะ หย่อนต่ำๆนะคะอย่าทิ้งอย่าโยนค่ะหย่อนต่ำๆป้อนได้เลยนะคะตอนนี้ และนะคะเมื่อป้อนเสร็จแล้วค่ะขวาหันนะคะไปล้างมือทำความสะอาดมือกันได้เลยค่ะ เปิดก๊อกน้ำล้างมือได้เลยนะคะขวามือค่ะเสร็จสับเรียบร้อยนะกับการป้อนอาหารให้กับนกเพนกวินในแต่ละรอบเราจะจำกัดจำนวนปลาไว้นะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องๆและนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินไปทีหลังนะคะที่ไม่ได้รับปลานะคะ
ไปล้างมือไปล้างมือล้างมือก่อน
รวดเร็วมากนะคะในการกินอาหารนะคะกินปลานะคะของนกเพนกวินนะคะ สำหรับลานโชว์แห่งนี้นะคะภูผาไม่ได้มีเฉพาะเพนกวินพาเหรดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นักท่องเที่ยวก็จะได้มาเจอกับความน่ารักและความฉลาดแสนรู้ของแมวน้ำกันต่อ ตอนนี้ดูนะคะเพนกวินของเราเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านไปเรียบร้อยค่ะ ณเวลาต่อจากนี้ไปนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านจะได้มาเจอกับแมวน้ำสายพันธุ์อเมริกาใต้ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแมวน้ำทั้งสองตัวหน่อยค่ะ ออกมาแล้วนี่นะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะนำออกมาแล้วนะคะ ออกมาทั้งสองตัวแล้วประจำที่ก่อนเลยนะคะแท่นใครแท่นมันเลยค่ะทักทายนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการกันสักนิดหนึ่งนะคะ ขึ้นแท่นพร้อมแล้วก่อนอื่นพวกเราทั้งหมดต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะเข้าสู่ลานโชว์แมวน้ำสายพันธุ์อเมริกาใต้นะคะแนะนำชื่อแมวน้ำพร้อมครูฝึกเลยดีกว่าค่ะทางด้านซ้ายมือบนด้านสีแดงเป็นแมวน้ำเพศเมียค่ะมีอายุเจ็ดปีมีชื่อว่าน้องป๊อกกี้มาพร้อมกับคุณนิ้งสุชาดา และอีกหนึ่งตัวทางด้านขวามือค่ะเป็นแมวน้ำเพศผู้อายุเจ็ดปีเท่ากันมีชื่อว่าหนุ่มปีโป้มาพร้อมกับคุณตูนพัชรีส่วนดิฉันจุฑากรผู้บรรยายในรอบนี้นั่นเองนะคะรู้จักชื่อแมวน้ำรู้จักชื่อครูฝึกเรียบร้อยแล้วอย่ารอช้าแมวน้ำทั้งคู่ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ตอนบ่ายๆโชว์ ให้ดูท่าบริหารร่างกายประจำตัวของพวกเขากันก่อนด้วยท่านี้นั่นเองค่ะอ่ะพอแล้วเอาลงแล้วก็ปรบมือดังๆพร้อมๆกันเลยค่ะ และเดี๋ยวนะคะเรามาชมความสามารถแรกของแมวน้ำหนุ่มปีโป้กันเลยดีกว่านะคะกับทางด้านสายตาที่ดีของเขาในการรับห่วงค่ะห่วงห้าห่วงหลากสีนะคะหนุ่มปีโป้จะรับได้ทั้งหมดหรือเปล่าเมื่อพร้อมแล้วปีโป้พร้อมรับห่วงที่หนึ่งได้ค่ะห่วงที่สองนี่ค่ะห่วงที่สามติดอยู่ห่วงที่สี่ไม่พลาดและสุดท้าย ปรบมือดังๆค่ะ สายตาดีเยี่ยมนะคะ รับได้หมดเลยค่ะ ห้าห่วงนะคะสำหรับปีโป้ ดูปีโป้รับห่วงหลากสีกันแล้วคราวนี้เรามาดูน้องป๊อกกี้กับการกระโดดรอดห่วงกันบ้างเลยดีกว่านะคะ ห่วงฮูลาฮูปหนึ่งห่วงกับการกระโดดเทตัวของเธอ จะสามารถกระโดดรอดผ่านได้อย่างสวยงามแค่ไหนนะจ๊ะ เอาละค่ะ เมื่อพร้อมแล้วป๊อกกี้มาสามสี่กระโดดโชว์ชุบประมือดังๆค่ะ และรายการต่อไปค่ะ มาดูปีโป้กันต่อนะคะ กับการเดินแบบด้วยสองครีบคู่หน้า เดินแบบโชว์นี่ค่ะ นายแบบหนุ่มหล่อของเรากับวิธีการเดินแบบด้วยสองครีบคู่หน้าอย่างแข็งแรงนั่นเองนะคะ ซ้ายขวาซ้ายแข็งแรงจริงๆนะคะ ยกครีบคู่หลังไปด้วยนะคะ ดูปีโป้เดินแบบด้วยสองครีบคู่หน้ามาดูสาวป๊อกกี้ค่ะ เดินครีบข้างเดียวกันเลยค่ะ ให้เห็นความแตกต่างกันนะคะ สองตัวสองลีลากับวิธีการเดิน เมื่อพร้อมแล้วป๊อกกี้เดินโชว์ ไปเลยค่ะ กระดึบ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 เน่เน่เน่ค่ะ เดินครีบด้านเดียวของน้องป๊อกกี้เดินแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะนักเรียนจ๋าอ่ะปรบมือดังๆให้กับป๊อกกี้หน่อยนะคะ ยังไม่หมดความสามารถนะคะของน้องป๊อกกี้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อพารายการต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเธอนะคะ กับการใช้จมูกเล็กๆให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยการเลี้ยงลูกบอลนะคะ ข้ามสิ่งกีดขวางก็จะมีรั้วด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่รั้ว ขออนุญาตให้ครูฝึกของเราเรียงรั้วทั้งสี่กันก่อนนะคะ รั้วสี่รั้วกับความสามารถของสาวป๊อกกี้ เมื่อพร้อมแล้วป๊อกกี้จ้าลงจากแท่น รับบอลจากมือครูฝึกเลยค่ะ รับบอลเอา <laughs> ให้ส่งให้กับมือครูฝึกของเขานั่นเองนะจ๊ะอ่ะปีโป้ส่งเป็ดขึ้น แล้ววกกลับมาดูน้องป๊อกกี้กันอีกหนึ่งรายการนะในการหมุนตัวกลิ้งตัวโชว์สรีระอันสวยงามของเธอ ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้ดูกันนะคะหุ่นสวยๆของสาวป๊อกกี้ เลี้ยงบอลขึ้นฝั่ง หมุนตัวโชว์ พร้อมแล้วไปจ้า รอบที่หนึ่งค่ะ รอบที่สองดูนะคะ รอบที่สามค่ะ ตัวนวลนวลหน้าไปพาไปแข่งยิมนาสติกรอบที่สี่ไปแล้วบอลยังอยู่ รอบที่ห้าเริ่มจะมึนหน่อยๆค่ะ รอบที่หกลายตายังรอบที่เจ็ดรอบที่แปดก็ยังได้ อีกสักรอบเป็นไงก็ได้อยู่อ่ะปรบ มือดังๆหน่อยค่ะ ป๊อกกี้บอกช่างมันเถอะนะจ๊ะกี่รอบก็ไม่หวั่นค่ะนักเที่ยวค่ะเอาล่ะและรายการต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกีฬาของแมวน้ำกันบ้างเลยดีกว่านะคะแต่ว่าก่อนจะมีการแข่งขันกีฬาแมวน้ำทั้งคู่จ๋าฝึกสมาธิกันสักนิดหนึ่งอ่ะยืดเส้นยืดสายกันก่อนแล้วโยนลูกบอลรับบอลอัพขึ้นมา กติกาค่ะมีอยู่ว่าหากแมวน้ำตัวใดนะคะนำลูกบอลส่งถึงมือครูฝึกก่อนจะเป็นผู้ชนะทันทีนะคะทุกท่านที่นั่งดูอยู่ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์หน่อยนะคะพร้อมทั้งคู่หนึ่งสองสามไปค่ะป๊อกกี้ปีโป้ปีโป้ป๊อกกี้ค่ะเร็วค่ะเร็วตัวไหนจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้สูสีกันค่ะตอนนี้กระโดดขึ้นมาขึ้นแท่นพร้อมทั้งคู่ส่งบอลนี่ที่หนึ่งป๊อกกี้ที่สองปีโป้ ปีโป้ขึ้นแท่นก่อนนะคะแต่ส่งหลังแต่ไม่เป็นไรค่ะอ่ะให้โอกาสแก้ตัวอีกสักรอบดีกว่านะคะรอบแก้ตัวรอบที่สองพร้อมหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรอบป๊อกกี้ปีโป้ปีโป้ป๊อกกี้ค่ะปีโป้จะแก้ตัวได้สำเร็จหรือเปล่าเร็วๆหน่อยเร็วๆคล่องแคล่วว่องไวปีโป้ทันป๊อกกี้หรือเปล่าไม่ทันนะคะ น้องป๊อกกี้เป็นฝ่ายชนะไปนะทั้งสองรอบแสดงว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมถนัดของปีโป้แน่นอนเลยค่ะเที่ยวค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเกมการแข่งขันกันนะคะกับการแข่งชูตบาสกันเลยค่ะ แมวน้ำตัวไหนชูตลูกบาสลงแป้นค่ะครบสองลูกก่อนเป็นผู้ชนะทันทีนะคะสองลูกก่อนเท่านั้นพร้อมหนึ่งสองสามไปค่ะไปดูกันนะคะลูกแรกแมวน้ำตัวไหนจะชูตลงแป้นก่อนลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลูกที่หนึ่งของแมวน้ำตัวไหนไปดูกันค่ะว่ายังไงปีโป้และป๊อกกี้ลงไปพร้อมกันแล้วค่ะไปดูกันนะคะลูกที่สองตัวไหนนะคะจะชูตลงก่อนดูดีๆกับความแม่นยำลูกที่สองป๊อกกี้ลงไปแล้วตามมาด้วยปีโป้โอ้โห ป๊อกกี้ชนะไปทั้งสองเกมเลยนะคะอ่ะปรบมือดังๆหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะกับการแข่งขันกีฬานะคะและรายการต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแมวน้ำออกกำลังกายด้วยการหมุนฮูลาฮูปโชว์กันเลยดีกว่านะคะหยิบฮูลาฮูปออกมาเตรียมพร้อมปิกาจูมาแล้วจ้า เอาละค่ะ เสียงดนตรีมาแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ นักท่องเที่ยวคะรู้ไหมคะรายการนี้ถ้าไม่ได้ยินเสียงปรบมือไม่มีแรงหมุนของความร่วมมือปรบมือไปตามเสียงเพลงดังๆค่ะให้จังหวะกับแมวน้ำหน่อยเร็ว เสียงปรบมือ อ่ะหมุนหมุนหมุนเฮ้เฮ้เฮ้ดูค่ะลีลานะคะของทั้งสองตัว สองตัวสองลีลา บ๊อบบี้ปีโป้โยกแรงๆหน่อยเร็ว
น้องให้พีแมวน้ำนะครับ
สำหรับรายการต่อไปนะคะจะเป็นการโชว์ให้อาหารเสือนะคะ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นไปจอดบริเวณหน้าสวนแสดงเสือ